วันนี้นักเรียนเราจะทำแจกัน ดินเผาด้วยผ้าไทยนะคะผ้าไทยทีนี้แจกันนั้นที่เราจะเลือกนะนักเรียนมันมีหลายขนาดแล้วแต่นักเรียน เราจะไปดูทรงสูงอันนี้ทรงสูงนะคะแล้วก็ทรงเตี้ย นะขั้นตอนการทำมันก็จะมีแจกันนะคะพอได้แจกันเสร็จแล้วเราก็มาแบ่งแจกันเป็นสี่ส่วน นะคะหรือจะเป็นหกส่วนก็ได้นะคะเราก็วัดรอบหารให้ได้สี่ส่วน แล้วเราก็ใช้ดินสอขีดนะขีดให้เป็น ส่วนสี่ส่วน นะพอได้ขนาดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็หาผ้าผ้าไทยที่เราไปหาขอให้มันเป็นลายไทยผ้าไหมก็ได้นะคะนักเรียนผ้าไหมก็ได้ นะแล้วแต่ให้มันดูแล้วสวยงามแล้วก็แบ่งผ้าเป็นสี่ส่วนเหมือนกันนะคะสี่ส่วน พอได้ผ้าเป็นสี่ส่วนเสร็จแล้วเราก็มาเอาประกอบ ประกอบ ลงในแจกันที่เราจะทำ นะคะทำทีละด้าน นะขั้นแรกก็ทากาวก่อนทากาวแล้วก็ ใช้ผ้า ทำเป็นประกอบ เข้าไปในรูปทรงของแจกันนะทำด้านนี้เสร็จแล้วก็มาทำด้านนี้ พอได้สองด้านเสร็จแล้วก็ขลิบขลิบรอบๆแจกันนะคะ รอบๆแจกันสองด้านนี้ แล้วพอกาวแห้งเราก็มาทำด้านนี้แล้วด้านนี้ นะคะพอได้สี่ด้านทำเป็นรูปทรงเรียบร้อยสวยงาม เราก็มาตกแต่งนะคะตกแต่งด้วยริบบิ้นผ้า นะคะริบบิ้นผ้าก็มีหลายแบบแล้วแต่ที่เราหาซื้อได้ให้เหมาะสมกับแจกันนะคะเราก็ตกแต่งใช้กาว ใช้กาวปืนยิงกาวนะคะให้ได้รูปทรงที่สวยงามที่เราต้องการนะวันนี้เรามาทำสองแบบนะคะมันจะมีรูปทรงแบบนี้ด้วย นะคะอันนี้คือตัวอย่างเดี๋ยวให้นักเรียนทำตามที่ครูอธิบายให้ฟังนะคะ ผ้าใยบัวนะคะ ผ้าใยบัวนี้วันนี้เราจะทำเป็นดอกบัวนะคะ ดอกบัวอุปกรณ์ก็มีเกสรดอกบัวหนูยกดูสิคะเกสร เกสรดอกบัวนะคะเกสร เกสรแล้วก็จะมี ไอ้ลวดนะคะลวด ลวดลวดสี แล้วก็มีผ้าใยบัว นะคะท่อ พี วี ซี นะคะนักเรียนอุปกรณ์แล้วก็ผ้าใยบัวนะคะที่นักเรียนจะต้องทำหลังจากนั้นให้นักเรียน ทำ ดอกไม้จากผ้าใยบัวด้วยดอกบัวนะคะ ประกอบที่จะได้ประกอบกันนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็เริ่มทำได้เลยพอทำเสร็จเราก็จะประกอบลงในเจกันที่เราทำ